anime เรื่องดาบพิฆาตอสูรมีเรื่องราวมาให้ได้ตื่นเต้นกันในทุก episode เลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่หักมุมไปหักมุมมา จนคาดเดาได้ยาก ฉากต่อสู้สุดอลังการของเหล่านักล่าอสูรและความสามารถที่น่าทึ่งของเหล่าอสูรจันทราที่เก็บรายละเอียดได้ดีสุดๆ แล้วมีจุดไหนบ้างหรือเปล่านะ ที่เราไม่ทันสังเกต คลิปนี้ Animegine ได้รวบรวมข้อสังเกตและรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ จากดาบพิฆาตอสูรที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป มาให้ในคลิปนี้แล้ว จะมีเรื่องอะไรบ้าง ไปลุยกันเลย มีการเปิดเผยเนื้อหาบางส่วนของดาบพิฆาตอสูรจาก anime และมังงะ 1. เริ่มข้อแรกกับตัวละครหลักของเรื่องนี้อย่างคามาโดะทันจิโร่กันก่อนเลย นอกจากเสื้อผ้า สีผมและรอยแผลเป็นอันเป็นเอกลักษณ์แล้ว ทันจิโร่ยังมีเครื่องประดับที่เขาใส่อยู่ตลอดเวลาคือต่างหูลายไพ่ฮานาฟุดะ โดยต่างหูคู่นี้เป็นต่างหูที่ทันจิโร่ได้รับมาจากพ่อของเขา และยังเป็นต่างหูแบบเดียวกันกับโยริอิจิศัตรูตัวฉกาจของคิบุสุจิมุซันอีกด้วย ในตอนที่มุซันปรากฏตัวครั้งแรก และทันจิโร่เป็นคนไปพบนั้น เมื่อมุซันสังเกตเห็นต่างหูคู่นี้รอยแผลเป็น และสีผมสีแดงของทันจิโร่ก็ทำให้เขานึกถึงโยริอิจิในทันที หลังจากที่มุซันปลีกตัวออกไปจากฝูงชนแล้ว ก็ยังไม่วายส่งอสูรสองตนให้ตามไปจัดการกับทันจิโร่อีก เจ้าต่างหูต้นเรื่องนี้เรียกว่าเป็นสัญลักษณ์สำคัญเลยล่ะ เป็นมรดกตกทอดจากพ่อของเขาที่ได้รับมาจากโยริอิจิ นักดาบที่ได้ชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ และยังมีความเกี่ยวข้องกับการสืบทอดปราณตะวัน ที่ทำให้มุซันหวาดกลัวอีกด้วย 2. ห้ามเรียกมุซันว่าตัวซีดหรือเหมือนคนตายเด็ดขาด มุซันเป็นตัวละครสุดโดดเด่นในเรื่องดาบพิฆาตอสูร เขาเป็นผู้สร้างอสูรต่างๆขึ้นมาด้วยเลือดของเขาเอง และเขายังบอกอีกว่าตัวเองคือสิ่งมีชีวิตที่เข้าใกล้ความสมบูรณ์แบบมากที่สุด มุซันในคราบที่ดูเหมือนคนปกติ ใช้ชีวิตกับครอบครัว และปะปนกับมนุษย์นั้น เขาดูเป็นคนที่สุภาพคนหนึ่งเลย แต่ถ้าใครพูดถึงเขาว่าตัวซีดหรือเหมือนคนตายนั้น อย่างที่ชายขี้เมาได้พูดถึงผิวซีดๆของมุซัน ทันใดนั้นท่าทีของเขาก็เปลี่ยนไป มีแววตาที่โกรธแค้น ที่เขาเป็นแบบนี้นั้น เป็นเพราะว่าเขาเคยป่วยหนักและดิ้นรนที่จะมีชีวิตรอด และกลายเป็นอมตะทำให้มุซันเกลียดความคิดที่ว่าตัวเองจะตายหรืออาจจะถูกกำจัดได้ 3. เนซึโกะมีความพิเศษที่ไม่เหมือนอสูรตัวไหน ตั้งแต่เธอถูกมุซันเปลี่ยนให้เป็นอสูร แม้ว่าช่วงแรกจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวอยู่สักหน่อย แต่เนซึโกะก็มีชีวิตมาได้ โดยไม่จำเป็นต้องกินเนื้อมนุษย์เพื่ออยู่รอดเลย แต่เธอใช้การนอนหลับเพื่อเพิ่มพลังและฟื้นฟูแทน และที่สำคัญเนซึโกะเป็นหนึ่งในบรรดาอสูรไม่กี่ตนที่ไม่ต้องขึ้นตรงกับมุซัน ไม่จำเป็นต้องรับคำสั่งและสามารถตัดขาดกับมุซันได้โดยสมบูรณ์ แถมยังสามารถใช้มนต์อสูรโลหิตได้ไม่แพ้กับอสูรอันดับต้นๆเลยทีเดียว 4. เรนโงคุ อุซุย และชิโนบุ ไม่เคยมีปานปราบอสูรขึ้นมาเลยสักครั้ง เป็นที่ทราบกันดีว่าเหล่าเสาหลักและนักล่าอสูรหลายคน เมื่อถึงภาวะที่เฉียดตายจะทำให้พวกเขาปลดล็อกพลังอันน่าเหลือเชื่อ จากการปลุกรอยปานปราบอสูรได้ แต่ทว่าเสาหลักทั้ง 3 อย่างเรนโงคุ อุซุย และชิโนบุ ไม่เคยมีรอยปานปราบอสูรปรากฏขึ้นมาเลยสักครั้ง อย่างไรก็ตาม ความแข็งแกร่งและเทคนิคในการต่อสู้ของพวกเขาก็ไม่น้อยหน้าใครเลยล่ะ 5. ทันจิโร่กับดาบสุดแข็งแกร่ง ในดาบพิฆาตอสูรภาคหมู่บ้านช่างตีดาบตอนแรกนั้น ทันจิโร่ได้พบกับเสาหลักความรักที่ทางขึ้นบ่อน้ำพุร้อน ต่อมาพวกเขาก็ได้ไปกินข้าวด้วยกัน ก่อนที่มิซึริจะแยกตัวออกไป เธอได้มากระซิบบอกทันจิโร่ว่าที่หมู่บ้านนี้มีอาวุธลับที่ทำให้แข็งแกร่งอยู่ ลองไปหาดูนะ และในที่สุดทันจิโร่ก็ได้พบอาวุธลับที่ว่านั้น จากการต่อสู้กับหุ่นจำลองโยริอิจิหมายเลข0ซึ่งก็คือดาบเล่มเก่าที่อยู่ภายในหุ่นตัวนี้ ซึ่งดาบเล่มนี้เป็นดาบของซึงิคุนิโยริอิจิ ผู้ใช้ปราณตะวัน และเป็นนักดาบที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ 6. ดอกฮิกันบานะ หลังจากที่กิวทาโร่และดาคิถูกสังหารโดยอุซุยและพวกทันจิโร่แล้ว มุซันก็ได้เรียกเหล่าอสูรข้างขึ้นมารวมตัวกันในรอบ 113 ปี ซึ่งมุซันโมโหมากที่เหล่าอสูรล้มเหลวในการสังหารตระกูลอุบุยาชิกิ แถมยังหาดอกฮิกันบานะสีน้ำเงินไม่เจอสักที มุซันตามหาดอกไม้ชนิดนี้ไปทำไมกันนะ ดอกฮิกันบานะสีน้ำเงินนี้ เป็นดอกไม้หายากที่มุซันเชื่อว่าจะสามารถทำให้เขาแก้ไขจุดอ่อนเพียงอย่างเดียวของเขาได้ คือการได้ใช้ชีวิตท่ามกลางแสงอาทิตย์ เขาเฝ้าค้นหาดอกไม้ชนิดนี้มาหลายต่อหลายศตวรรษตั้งแต่กลายเป็นอสูร เพราะหมอที่ให้การรักษาเขาได้ใช้ดอกฮิกันมานะสีน้ำเงินในการทำยา และทำให้เขากลายเป็นอสูร จากนั้นเขาก็ไม่พบดอกไม้ชนิดนี้อีกเลย 7. การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์ ความพ่ายแพ้ของกิวทาโร่และดาคิที่ถูกสังหารในภาคย่านเริงรมย์นั้น ถือเป็นเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์ของทั้งฝั่งอสูรอย่างมุซัน และฝั่งนักล่าอสูรอย่างอุบุยาชิกิ ที่ต่างพูดเหมือนกันว่า นี่เป็นการเปลี่ยนแปลงทางประวัติศาสตร์ครั้งใหญ่ เนื่องจากเป็นการถูกสังหารของอสูรข้างขึ้นครั้งแรกในรอบ 113 ปี ซึ่งทำให้มุซันเริ่มหวั่นใจ แต่ในทางกลับกัน นี่ก็ถือเป็นสัญญาณที่ดีของเหล่านักล่าอสูรที่จะมุ่งมั่นกำจัดเหล่าอสูรให้สิ้นซาก 8. ความทรงจำที่หายไปของเสาหลักหมอก ในดาบพิฆาตอสูรภาคหมู่บ้านช่างตีดาบ ทันจิโร่ได้พบกับมุอิจิโร่เสาหลักหมอกแห่งหน่วยพิฆาตอสูรซึ่งดูเหมือนว่าเขาจะเป็นคนเย็นชาและสันโดษสุดๆ นั่นก็เป็นเพราะว่าเขาได้สูญเสียความทรงจำไป ทั้งลืมชื่อ ลืมอายุของตัวเอง รวมไปถึงเรื่องราวในอดีต ซึ่งมีสาเหตุมาจากการที่จิตใจถูกกระทบกระเทือนอย่างมาก จากการตายของพี่ชายฝาแฝดโดยน้ำมือของอสูรในตอนที่เขายังเป็นเด็ก แต่ความทรงจำของมุอิจิโร่ก็ค่อยๆฟื้นกลับมาอีกครั้ง เมื่อได้พบกับทันจิโร่ 9. ความอ่อนแอของอสูร เป็นที่ทราบกันดีว่าการจะสังหารอสูรได้นั้น จะต้องใช้ดาบนิจิรินตัดคอ หรือไม่ก็ใช้แสงแดดเผา แต่ทว่าอสูรก็ยังมีจุดอ่อนอีกหนึ่งอย่างที่มุซันพูดออกมา ในตอนที่เขารู้ว่ากิวทาโร่และดาคิถูกสังหาร ว่ากิวทาโร่แพ้เพราะยึดติดอยู่กับน้องสาวอย่างดาคิทำให้เขาอ่อนแอ ใครที่เหลือความเป็นมนุษย์มากกว่า ย่อมเป็นอันต้องพ่ายแพ้ และสามารถเห็นได้ในหลาย ๆ ครั้ง เมื่ออสูรกำลังจะถูกสังหารนั้น ภาพในอดีตตอนเป็นมนุษย์ก็จะย้อนกลับมาให้เห็นความอ่อนไหวทางจิตใจที่ยังคงหลงเหลืออยู่ ซึ่งนี่อาจจะเป็นอีกจุดอ่อนที่เป็นกุญแจสำคัญในการสังหารอสูรก็เป็นได้ 10. การกลายร่างของเกนยะ ในภาคหมู่บ้านช่างตีดาบ เกนยะได้ปรากฏตัวเป็นหนึ่งในตัวละครสำคัญในภาคนี้ เกนยะมีชื่อเต็มๆว่าชินาซึกาวะเกนยะ เขาเป็นน้องชายของเสาหลักวายุอย่างชินาซึกาวะไซเนมิ นอกเหนือจากความสามารถทางกายที่แข็งแกร่งแล้ว เกนยะก็ยังมีความสามารถพิเศษที่เขาสามารถรับความสามารถของอสูรได้จากการกินเนื้อของพวกมัน ซึ่งทำให้เขากลายเป็นครึ่งอสูรอยู่ชั่วขณะ ส่งผลให้เขาแข็งแรงและก้าวร้าวขึ้น โดยเทคนิคนี้เกนยะได้เรียนรู้มาจากอาจารย์ของเขาอย่างโอยาคาตะซามะ ผู้ที่สามารถรับพลังจากการกินอสูรได้เช่นกัน 11. มิซึริคันโรจิหนุนหลังพี่น้องคามาโดะ แม้ว่าเสาหลักคนอื่นๆ จะไม่ค่อยเห็นด้วยกับการที่ทันจิโร่พาน้องสาวที่กลายเป็นอสูรไปทำภารกิจด้วยกันทุกที่นั้น แต่ก็ยังมีมิซึริเสาหลักความรักที่บอกว่าเธอเอาใจช่วยพี่น้องคามาโดะอีกคน ซึ่งเรียกว่าเป็นอีกหนึ่ง magic moment ที่ทำให้คนดูใจฟู และก็ดูเหมือนว่าเนซึโกะจะชอบมิซึริไม่น้อยเลยล่ะ 12. ตระกูลคามาโดะมีความเกี่ยวข้องกับปราณตะวันมาอย่างยาวนาน ในแต่ละครั้งที่ทันจิโร่ย้อนนึกถึงพ่อของเขาอย่างทันจิโร่นั้น แม้จะดูเป็นคนเผาถ่านที่ร่างกายไม่แข็งแรงนัก แต่ก็มีหนึ่งสิ่งที่ทำให้รู้ว่าชายคนนี้ไม่ใช่คนธรรมดา เพราะแม้ว่าเขาจะมีร่างกายที่ไม่แข็งแรง แต่ยังสามารถระบำคางูระได้อย่างสมบูรณ์ และส่งทอดให้กับทันจิโร่ต่อไป รวมไปถึงตอนที่ทันจิโร่มีความทรงจำแวบเข้ามาในหัว ที่เห็นนักดาบผมแดง ซึ่งก็คือโยริอิจิในหลาย ๆ ครั้ง ก็ยิ่งทำให้เห็นว่าตระกูลคามาโดะมีความเกี่ยวข้องกับปราณตะวัน แม้ไม่ได้สืบสายเลือดโดยตรง ก็สามารถใช้ปราณตะวันได้ 13. เส้นทางไปหมู่บ้านช่างตีดาบเป็นความลับสุดยอด หลังจากที่ทันจิโร่รักษาตัวจากการต่อสู้ในย่านเริงรมย์นั้น ฮากาเนซึกะก็ปฏิเสธที่จะตีดาบเล่มใหม่ขึ้นมาให้กับเขา ทันจิโร่จึงได้รับอนุญาตให้ได้เดินทางไปยังหมู่บ้านช่างตีดาบ เพื่อหาดาบเล่มใหม่ และพักฟื้นร่างกายได้ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าทันจิโร่ไม่สามารถเดินทางไปยังหมู่บ้านนี้ได้ด้วยตัวเอง
เพราะเส้นทางนั้นถูกปิดเป็นความลับ
เพื่อปกป้องหมู่บ้านช่างตีดาบอันล้ำค่าที่ตีดาบนิจิรินให้กับหน่วยพิฆาตอสูรมาอย่างยาวนาน กว่าที่ทันจิโร่จะเดินทางไปถึงนั้น เขาถูกปิดตา อุดหู อุดจมูก เพื่อปิดประสาทสัมผัส และยังถูกส่งต่อไปยังคาคุชิคนใหม่ หลายครั้งจากจุดต่างๆ แม้แต่อีกาเองก็ยังถูกสับเปลี่ยน เพื่อป้องกันการรู้ถึงที่ตั้งของหมู่บ้านด้วยเช่นกัน 14. อาคาสะมีอายุมากกว่าโดมะ ในตอนที่อสูรข้างคืนถูกมุซันเรียกรวมตัวจากการตายของกิวทาโร่และดาคินั้น อากาสะก็อยู่ที่นั่นด้วย จะเห็นได้ว่าอากาสะไม่ชอบหน้าโดมะเอาเสียเลย
ตอนที่โดมะทำตัวตีสนิทกับอาคาสะ เขาทั้งชกกรามและผ่าซี่หัวของโดมะ
จนโคคุชิโบต้องมาปรามว่าอากาสะทำเกินไปแล้ว ความไม่ชอบหน้านี้มีสาเหตุมาจากการที่โดมะได้เป็นอสูรหลังจากอากาสะ แต่ทว่าได้เลื่อนขั้นเร็วกว่า แต่ว่าเจ้าโดมะก็ปากดีจนน่าหมั่นไส้จริงๆแหละนะ 15 รอยปานของโคคุชิโบ โคคุชิโบเป็นอสูรข้างขึ้นลำดับที่ 1 ที่ได้ชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดในบรรดาอสูรจันทรา โดยได้ปรากฏตัวออกมาให้ได้เห็นกันครั้งแรก ในตอนที่มุซันเรียกเหล่าอสูรข้างขึ้นมารวมตัวกัน เนื่องจากโคคุชิโบปรากฏตัวในเวลาอันสั้น อาจจะทำให้หลายคนพลาดรายละเอียดเล็กๆน้อยๆบนใบหน้าของเขาไปได้ ซึ่งก็คือรอยปานปราบอสูรที่อยู่บนใบหน้าของเขา ที่มีลักษณะเดียวกันกับปานของโยริอิจิและทันจิโร่ นอกจากเรื่องราวทั้ง 15 ข้อที่เราได้รวบรวมมาให้ทุกคนในคลิปนี้แล้ว ขอบอกเลยว่ายังมีรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ อีกมากมาย ที่ทุกคนอาจจะมองข้ามไปในดาบพิฆาตอสูรถ้าอยากให้มีคลิปต่อเรื่องนี้ คอมเมนต์บอกเราได้ใต้คลิปเลย ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกริ๊งๆ ให้ช่อง Animegine ด้วยนะ